All New ISUZU Spacecab เกรด S ครับ กับชุดแต่ง Thunder ครับ Thunder นะครับ ตัวนี้สวยๆกันเลยครับ แต่งสไตล์ X Series ครับ ใส่สเกิร์ตรอบคันพร้อมสติกเกอร์ แดงคาดดำที่ฝากระโปรงครับ แม็กสีทองครับตัวนี้ พร้อมสติกเกอร์ ด้านข้างครับ เกรดนี้เป็นเกรด S นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนธรรมดาครับ กระจังหน้าก็จะเป็น กระจังหน้าตัวใหม่ครับ เทาตัดดำครับ เกรด S ยังไม่มีไฟตัดหมอกครับ มาดูซีรีส์ยางกันครับ ชมลายแม็กกันก่อนครับ แม็กทองตัดดำครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะครับ โปรเจกต์ดีครับ ด้านข้างไฟเลี้ยวก็จะแยกกับกระจกมองข้างครับ รุ่น Space Cab ครับ เกรด S พร้อมสติกเกอร์ หล่อๆครับ สเกิร์ตข้างครับ ด้านบนก็เป็นคิ้วกันสาดที่กระจกครับ สติกเกอร์ มาดูแม็กด้านหลังกันครับ หล่อๆกันเลยครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เท่ากันทั้งสี่ล้อนะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ คาดที่กระบะท้ายครับ พร้อมสเกิร์ตด้านหลังครับ ไฟก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนธรรมดาครับ ดูมุมตรงๆด้านหลังกันครับ หล่อไปอีกแบบครับ สไตล์ของ ชุดแต่งอีกแนวครับ ด้าน บนก็มีสปอยเลอร์ ชุดแต่งอีกตำแหน่งหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมวนดูรอบๆคันให้ดูครับ จาก ISUZU หาดใหญ่ครับ สำนักงานใหญ่ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถเกรดไหนรุ่นไหนออกจากโชว์รูมนะครับ ผมก็จะถ่ายมา ให้ชมกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ